สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA320 รุ่น 5 นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น 5 นะรุ่น 5 เนี่ยเขาจะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่เป็นโฉมใหม่ขึ้นมานะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยจะเหมือนกับรุ่น 6 นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะยังคงความเรียบง่ายไว้อยู่เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับเครื่องยนต์เล็กธรรมดายังไม่มีกล่องไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะครับแน่นอนพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถดูแลและก็ maintenance ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถตักที่เป็นไซส์320แบบนี้นะครับบุ้งกี่ standard ของเขาเนี่ยจะเป็นบุ้งกี่ขนาด 3 คิวนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าแขนของเขานะฮะเป็นแขนยาวพิเศษมาจากโรงงานนะครับแขนยาวพิเศษนะซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเกิดยกขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะฮะแล้ววัดจากสลักบุ้งกี่เนี่ยลงมาถึงพื้นเนี่ยนะครับเขาจะสามารถยกได้สูงถึง4เมตร55เลยนะครับ4.55 เมตรนะตัวนี้นะครับซึ่งยาวมากๆนะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปตักข้อเกษตรเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของปากบุ้งกี่ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ยืดออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ฮะยืดมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดงานเกษตรนะฮะงานตักไม้สับนะฮะ wood chip เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ต่อมาในส่วนของขนาดยางตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับซึ่งเบอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานของรถตักไซส์ 3 คิว แบบนี้นะครับนี่นะ ในส่วนของแขนเนี่ยเป็นแขนเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะก็มาเรียบเนียนเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำหรือว่ารอยเชื่อมตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับเป็นแขนเดิมโรงงานนะนี่นะ320รุ่น5นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะฮะเครื่องสวยนะแล้วก็พัดลมด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปนะฮะเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับพัดลมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบนี้นะครับความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 6D102 นะครับเป็น 6D102 นะเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับสภาพฝั่งเทอร์โบเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติมากๆเลยนะครับไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูระบบเกียร์กันนิดนึงตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยเกียร์ของเขานะครับจะเป็นระบบเกียร์ hydrostatic นะฮะหรือว่าระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะครับไม่ใช่เกียร์ torque เหมือนรุ่นเก่าแล้วนะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานนะฮะเหมือนเกียร์ automatic เหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับเวลาที่เราใส่เกียร์นะครับซึ่งก็จะทำงานไวกว่าเกียร์ torque นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์กันนะฮะ นี่นะครับหน้าตาลูกเกียร์ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของสภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกตินะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะฮะ โอเคอันนี้เป็นสภาพ body รอบคันของเขานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปนะฮะไปต่อกันในสภาพที่ด้านบนขับแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับ test กันดูนะครับไปดูกันครับนี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับวันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก320รุ่น5คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบ control นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง1ตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของแรงปั๊มของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำงานได้แรงดีมากๆเลยนะครับกดตัวลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูนะครับ ความไวก็ตามท้องเรื่องนะฮะเป็นรถที่เป็นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยความไวในการทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างไวดีมากๆอยู่แล้วนะครับนี่นะนิ่มนะครับใช้นิ้วเขี่ยมือเดียวเนี่ยก็ไปแล้วนะครับ แขนยาวพิเศษนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนิดนึงตัวนี้นะฮะระบบเกียร์ของเขาก็ตามที่ได้บอกไปเป็นเกียร์ automatic นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับเนี่ยใช้งานแค่นี้เลยง่ายมากๆนะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะฮะปื๊ดพอเหยียบปื๊ดเนี่ยเขาก็จะพุ่งไปเลยนะครับซึ่งพวกเกียร์ปั๊มนะฮะรุ่นใหม่ๆแบบนี้เนี่ยเขามีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราใส่เกียร์ธรรมดานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับรถเขาจะไม่ไหลนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ผมใส่เกียร์ถอยหลังไว้นะครับรถก็ไม่ไหลนะครับไม่เหมือนเกียร์ท้องนะเกียร์ท้องเนี่ยใส่เกียร์ปุ๊บรถจะไหลทันทีแต่ว่าตัวนี้ไม่นะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์นะครับแบบนี้นะครับ ปื๊ด นี่นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยก็ speed ต้นของเขาก็ตามที่ได้บอกไปนะฮะจะไวนะฮะเกียร์แรงแล้วก็ทำงานไวมากๆนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับลูกค้าครับเขาจะช่วยเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะผมจะค่อยๆผ่อนคันเร่งนะแบบนี้นะครับแล้วพอผ่อนปุ๊บผ่อนสุดปุ๊บเขาจะค่อยหยุดความเร็วแล้วก็หยุดกระที่ไปเองแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของเกียร์ปั๊มนะครับเพราะว่าคันเร่งของเราเปรียบเสมือนกับวาล์วปิดน้ำมันนั่นเองนะครับเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยวาล์วน้ำมันเขาจะเปิดนะฮะทำให้น้ำมันเนี่ยเข้าไปสู่เกียร์ทำให้เกียร์ทำงานนะครับแต่ว่าถ้าเราค่อยๆผ่อนคันเร่งเนี่ยวาล์วน้ำมันก็จะค่อยๆปิดนะครับทำให้เกียร์เนี่ยไม่มีน้ำมันเข้าไปแล้วก็ค่อยหยุดทำงานนั่นเองนะครับก็เป็นข้อดีของเขานะซึ่งระบบพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะครับบอกได้เลยว่าจะขับสบายมากๆเลยนะครับเหมือนเราก็ว่าเราขับรถเนี่ยใช้เท้าแค่เท้าเดียวแค่นั้นเองนะครับเนี่ยนะ โอเคนี่ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในที่หน้าระบบคนขับของเจ้าตัว320รุ่น 5 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA320 รุ่น 5 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับก็จะมีรูปของเขาเนี่ยนะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานนะครับที่หน้าร้านกว้างๆนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นภาพของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดนะครับแบบ Full HD นะครับส่งให้กับลูกค้าได้ชมกันทลายอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามาสวยนะฮะแล้วก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีมากๆเลยนะครับที่สำคัญนะครับเขาได้สเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้จากโรงงานไปเลยนะครับแล้วก็ปากเนี่ยก็ขยายมาแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถตัก KOMATSU WA320 รุ่น 5 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ